มาแล้วครับผมนะ160,000อ่ะอ้าวไม่มีอย่างนี้ก็ใส่ยับดิครับผมนะอ่ะคิริโตะเวอร์ชันเกตคิริโตะป้องไอ้คิริโตะแตกมาครับผมนะไม่เปาะเข้ามา ตรงหมดละโอกาสกูจบละ สวัสดีครับ Toilet Tower Defense เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมนะครั้งที่แล้วพูดได้เลยว่า part 2ค่อนข้างที่จะเดือดมากๆตรงที่ผมได้เป็นเรื่องของ godly นะครับผมนะโดยครั้งนี้ก็คือเจ้ากับเวลาเดิมกับแมมมอสบัตช็อปกดลิงก์ด้านล่าง description นี้จะหากว่าต้องการที่จะส่งเป็นเรื่องของไก่ตันไก่เงินไก่เพชรของ map ต่างๆ มากดดูตรงนี้กดดูสินค้าตรงนี้เลยนะกดดูสินค้าบนปุ๊บเข้ามาที่หมวดหมู่มาเต็มมีอะไรเต็มไปหมดครับผมนะทั้งคิงเลทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดูได้นะครับผมนะโอเคมาดูกันที่นี่เลยครับผมนะ Toilet Tower Defense นะครับผมนะมันสามารถเติมได้2ช่องทางโดยการที่ช่องทางแรกจะเป็นเรื่องของระบบซองอั่งเปาอันที่2ก็คือเป็นการแนบสลิปนะครับผมนะแต่ว่าในสลิปเนี่ยต้องมี QR code ด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยคือตอนนี้ point ของผมที่ฝากไปทั้งหมด 5,000 เมื่อชาติปางก่อนเนี่ยเหลืออยู่ 3,250 ครับผมนะเล่นเยอะมากช่วงนี้ครับผมนะเล่นเยอะเล่นหนักจริงๆครับผมนะใส่หนักจริงๆสิ่งสำคัญเลยมา2รหัสเหมือนเดิมครับผมนะ draft แรก150 บาทครับผมนะถ้าหากว่า2 draft ก็จะเป็น300 บาทซิงกิบอลทำการ copy ก่อนเลยครับผมนะโอเคมาแล้วครับผมนะ160,000อ่ะไอ้สัสเฮ้ยแล้วแม่งมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะมีเงิน coin boost 2กับ lucky boost 2อยู่ข้างล่างซ้ายนี้นี่ครับผมนะอย่างนี้แปลว่าเฮ้ยเคหมดแล้วเฮ้ยมีแค่กระต่ายกระโปงไอ้ตัวนี้จำได้อุ้ยถ้าหากว่ากูได้รหัสนี้มาแล้วมีกระต่ายตัวเดียวเนี่ยกูจะคิดว่าตึงเลยนะแต่ตรงอันนี้คือกระต่ายกระโปรงเป็ดหรือเปล่าท่านผู้ชมใช่ปะแบบนี้คือกระต่ายกระโปรงเป็ดหรือเปล่าครับผมนะอุ้ยต้องให้500 gem แล้วไม่มีไม่เหลืออะไรเลยอ่ะชีวิตนะครับผมนะด้านนี้แม่งเหมือนจะเหลือแต่หมอยก็รอยยิ้มอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะแบบไม่อวยเลยนะแต่100,000เงินเนี่ยคุ้มไหมครับผมนะได้แค่เงินอย่างเดียวคุ้มไหมถ้าหากว่าได้เงินอย่างเดียวโอ้นี่มีบอร์ดตรงนี้มองไม่เห็นนะครับผมนะบอร์ดนี้บอก reset อีกประมาณ1ชั่วโมงเนี่ย reset ก็วางอย่างนี้นะครับผมนะโอ้โหได้เป็นกิชกับอ๋อมันสามารถเรียนได้เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยนี่ยังไม่มีนะเว้ยตัวนี้กิช Cameraman ไม่มี Titan Cinemaman ยังไม่มีนะครับผมนะแต่ว่าตัวต่อไปก็คือเป็นอัปเกรด Titan Cinemaman หุ้ยผมยังไม่มีตัวนี้ว่ะตัวนี้ก็ไม่มีหุ้ย Cameraman Attack Helicopter ก็ยังไม่มีหุ้ย Bat ก็ยังไม่มีอ้าวไม่มีอย่างนี้ก็ใส่ยับดิครับผมนะอ่ะดาบแรกก็คือเดี๋ยวนี้ผม auto sell เลยครับผมนะไอ้3ตัวนี้นี่ผมแต่ไอ้ Bat เนี่ย Bat นี่ควรจะเอาไว้หุ้ยไอ้นี่เจ๋งว่ะไอ้เชี่ยมันเป็นเลเซอร์เว้ยเลเซอร์ Cameraman Car เฮ้ยเจ๋งจัดครับผมนะเอามาทำการกดเลยเอานี่ก่อนละกันเอา1,200ละกัน1,200ก็คือต้องได้ตัวนี้ก่อนนะได้ตัวนี้ได้ตัวนี้นะครับผมดู3%ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่ามี lucky มัน boost ให้แล้วนะ3 2 1ครับผมนะโป้งเข้ามาครับผมอุ้ยเต็มไปหมดเลย legendary ก็มา epic ก็มาแต่แดงไม่มาเหลืองไม่มาครับผมใช่ไหมเหลืองไม่เข้าครับผมนะอุ้ยเหลืองเข้านี่หว่าแต่แดงไม่เข้าครับผมถ้าพร้อมแล้วหุ้ยกิชมันคือไอตัวแค่คิริโตะวะใช่ปะกิชเนี่ยคิริโตะหรือเปล่าซิงเกิลบอลเข้ามาวิ่ได้ขี้เปียกมาเต็มครับผมนะคิริโตะมาหน่อยพี่คิริโตะป้องคิริโตะเวอร์ชันอัปเกรดยังไม่มาครับผมนะคิริโตะเวอร์ชันอัปเกรดคิริโตะป้องไอ้ คิริโตะแตกมาครับผมนะ mythic เข้าไปดิวัยรุ่นอ้าวคิริโตะมาหนึ่งแล้วต่อไปครับผมเป็นเรื่องของนี่เลยหูถ้าได้ Titan Cameraman ก็ตึงยุแต่หูแต่ตอนนี้มันยาก 0.2 อ่ะผมพูดตรงยังไม่เคยได้เลยครับผมนะหากพร้อมแล้ว3 2 1 แบทมาก่อนเบาๆ1ตัวเอ้ยมันมี lucky นะเว้ย3 2 1กลายเป็นเลเซอร์มาอีก1ตัวปุ๊บ เลเซอร์มาอีกหนึ่งเหลืออยู่50,000กดเพลินๆก็ผม Titan Cinema น่าจะมีคาเมล่าน่าจะมีมานะเขาเรียกว่า Titan Cinema นะ Titan TV อ่ะเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับผมนะไป3 2 1ซิงเกิลบอลเข้ามาแดงไม่เข้าแดงยังนิ่งครับผมนะแดงยังนิ่งครับผมนะปกติมาดิเอ้ยถ้าก็นี่มาเลยอ่ะก็คือคุยง่ายเลยครับผมนะซิงเกิลบอลยังนิ่งครับผมยังไม่มีแดงเลยอ่ะอีปง epic อะไรอ่ะเฮ้ยซุปเปอร์บอลเข้ามาเอ้ย ยังนิ่งอยู่ครับผมนะยังนิ่งอยู่ถ้าพร้อมแล้วซิงเกิลบังเอ้ยยังเบาอยู่ครับผมยังเบาถ้าพร้อมแล้วซิงเกิลบูโอ้โหนะเฮ้ยเหลืองโอ legendary แต่ไม่แดงครับผมต้มไปอีกหนึ่งครับผมนะเฮ้ยทำไมยังจางเจอเหรียญล่ะครับพี่น้องเฮ้ยและไม่แดงเลยนะเหลืองเต็มไปหมดเลย 0.2% ซิงเกิลบอลเฮียเริ่มแล้วครับผมนะ3 2 1โป้งเข้าไปครับผมนะโอเคยังนิ่งครับ3 2 1โป้งเข้าไปครับผมนะโอเคยังนิ่งครับผมนะ3 2 1โป้งเข้าไป เจ้าโยกู มาชวนกู trade จังเลยไอ้เฮียครับผมมันปิดได้ว่าการ trade นะผมนะเฮ้ยเอามีค้างอย่างนี้อ๋อเนี่ยมันสามารถปิดการ trade ได้กูก็มัวแต่ไปนั่งรอกดยกเลิกเลยหุยอันนี้แม่ง lucky กูช่วยอะไรบ้างมั้ยเนี่ยเฮียไม่ช่วยอะไรเลยครับผมนะเอ้ยใน shop มีอะไรบ้างวะใน shop ครับผมนะลืมดูอ๋อนี่มันคือมันมี lucky ให้นะครับผมนะlucky boost ให้นะโอ้ lucky boost 13 ขวดใครได้ไปก็ไปกดเพลินๆตอนแรกว่าจะแจกนะแต่พอมันทำแบบนี้ได้ผมก็เอามากดเองหมดนะ <laughs> ขอโทษนะผู้ชมเอาตรงนะความรู้สึกถามว่าผิดไหมก็รู้สึกผิดนิดนึงอะอยากให้น้องแบบได้รหัสมีรหัสเล่นรหัสตึงอะแบบอย่างน้อยได้ไก่ไปใช่ปะก็ไปสุ่มแล้วก็เอาไปโยนเข้ารหัสหลักตัวเองไงอะอย่างไอ้พวกรหัสไก่ตันใช่ไหมเวลาสุ่มแล้วมันได้ผลไม้ปีศาจน้องๆก็น่าจะไป trade ผลไม้ปีศาจผลแดงเงี้ยเอาไป trade ให้ตัวหลักเลยเพราะว่ามันก็ขายได้ไงผลไม้ปีศาจขายแยกได้ใช่ไหมล่ะหรือเอาไปทำไก่แยกได้อะไรเงี้ยนะครับผมนะเจ๋งมากหุ้ยแล้วแดงไม่มีเลยว่ะไอ้เชี่ย Titan Cinema ไม่มาเลยอะดูดิ3 2 1เหลือ 30,000แล้วเพื่อนเปาะเข้ามา มาเว้ยเฮียพอบอกไม่มาแม่งมาเว้ยมา2ตัวหูย cooldown 0.2 ทั้งเมื่ออัปเกรดแล้วนะครับปั้งน้ำเงินแม่งไม่มาหู 0.2 อะน้ำเงินคือเท่าไหร่ 0.02 0.0 นะเว้ยไม่ใช่ 0.2 นะเว้ยท่านผู้ชมมันจะไม่มาก็ไม่แปลกครับผมนะเอาจริง godly อะโอ้โหถ้ามาก็คือ part นี้แม่งแทบจะแบบหมดอะปิดแล้วอะเอ้ยยังไม่น้ำเงินน้ำเงินต้องมานะน้ำเงินต้องมาถึงจะเบรกครับผมโค้งเข้าไป ยังไม่มาไอหัวแดงไอหัวแดงตะแคงปี้โค้งเข้ามาเฮ้ยท่านผู้ชมหนักอยู่นะโป๊ะเข้าไปครับผมนะคือมันต้องใช้กี่เพชรมันมีการันตีเพชรไปอยากรู้ <gasps> Titan Cinema อีกหนึ่งครับผมนะไอ้เหี้ยมาซ้ำเฉยวัยรุ่นอย่างนี้ก็สบายปะคุ้มไหมอย่างเงี้ยซ้ำเอาไปทำเลยได้เพิ่มตัวรับอัปเกรดกันได้มาอยากรู้นะครับผมโอ้ legendary แม่งเต็มข้อตอนนี้นะครับผมนะโอ้โหเหลือ18,000ละ ตรงหมดละโอกาสกูจบแล้วเที่ยงคืน13 นาทีครับผมนะโอ้โหตื่นขึ้นมาจังหวะนี้ปังสุดท้ายหมดแล้วครับผมนะโอ้โหอันนี้ก็คือมาทิ้งทวนหน่อยครับผมนะแล้วไปรหัสหลักกันดีกว่านี่รหัสหลักผมนะให้จะจูเป็นคนกดเดี๋ยวเอาเมาส์ให้จูคลิกรับรองว่าจูดวงมาแน่ทีเดียวนะเพราะว่าผมมีแค่ 7,000 เหรียญไงนี่ครับผมนะโอ้โห แล้วก็มารับแพ็กเกจกันนะเดี๋ยวให้จะจูเนี่ยเป็นคนกดสุ่มว่าจะได้เป็นซีนีมาอัปเกรดไททันซีนีมาอยากได้นะตรงๆผมอยากได้นะครับผมนะถ้าไม่ได้ก็หมด เงินแม่งผมฟาร์มมาประมาณ10 กว่าชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยได้แค่นี้เองอ่ะคนสวยมาถ้าพร้อมแล้วคนสวยต้องเอาอัปเกรดไททันนะคะ
ทรมานเด็ก
ได้ไหมไม่ได้ให้รัก900
ง่ายนะไอ้เหี้ยจะได้
รักพอแล้วให้หมดรหัสหลักไม่น่ามาทำอย่างนี้เลยจะเก็บสะสมเพชรให้ถึงแสนซะหน่อยโอ้โหเหลืออยู่ 4,000 เอาง่ายๆเนาะ part นี้ถามว่าคุ้มไหมลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะได้รหัสมาคุ้มไหมแล้วก็ได้ตัวเป็นอัปเกรดไททันเขาเรียกว่าเป็นไททันครับซีนีมานะไททันทีวีนะครับถือว่าคุ้มไหมลองคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับผมนะก็คือมันเป็นการเล่นแบบเพิ่งเริ่มเล่นของผมนะแค่3 part เองนะครับผมนะเพิ่งเริ่มเล่นแค่3 part เองเดี๋ยวต่อไปยังไงผมก็ไปทำการลอง first touch เล่นดับแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าจะดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหน <laughs> ผมดูช่องของพี่กายวอลเกอร์นะครับจนตอนนี้ติดไอ้คำว่าดุเดือดเลือดพล่านไปแล้วอย่างน้อยก็คือก่อนที่จะไปเริ่มดับแรกนะครับผมนะการเล่นด่านผ่านด่านครั้งแรกของผมที่กูต้องผ่านแน่ๆ <laughs> ที่ผมต้องผ่านแน่ๆนะครับก็ขอคนละไลค์ให้กับจัจูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมาทำการเริ่มเข้าToilet City ครั้งแรกของผมเลยดีกว่านะครับผมนะโป้งเข้ามาสลาร์เข้าไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมจัดเตียงตัวกันดีกว่าเฮ้ยผมมีตัวนี้ตึงๆทั้งนั้นนะเอาตรงนะตัวที่ผมมีเลยก็คือเป็นเรื่องของไททันดันบันนี่นะแล้วก็เอาตัวที่เอาไปนะแล้วก็แลนเชอร์อันนี้รัวยิงรัว600นะครับผมนะ600แต่ตัวที่จะเปลี่ยนก็คือผมอาจจะเอาเป็นลักบันนี่เอาออกนะครับมันโจมตีค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็จะอัพได้ก็พักหนึ่งนะครับผมนะเอาตัวที่คิดว่ากระจอกสุดไปนะครับตัวกระจอกสุดก็คือเป็นเรื่องของตัวนี้นะครับเห็นไหมผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับทำการลองเข้าครั้งแรกก่อนพูดตรงว่าการเล่นครั้งแรกนะครับผมนะเอาละ เฮ้ยแล้วเหมือนทำไมเหมือนฐานกูไม่เหมือนเดิมวะสีมันเปลี่ยนไปอะเมืองเปลี่ยนไปใช่ปะอ่ะผมเอาแบบ hard จะไหวไหมถ้าลอง hard จะไหวไหมมีไททันระดับเนี้ย50 wave ไม่รู้ไหวหรือเปล่าวะลองดู ไหวไม่ไหววัดใจกันแค่นี้แหละโอ้โห200ไม่พอวะท่านผู้ชม skip ไปเหลือปอเข้ามา auto skip เลยคุณมันไม่พอว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวใช้กระต่ายเดี๋ยวพอมัน skip ไปรอบแรกแล้วเงินเราเพิ่มเราก็ใช้ไอ้เจ้ากระต่ายยัดเลยครับผมนะโถส้วม9ตัวโอ้ยไหวผู้กระต่ายผมกว้างอยู่นะโอเควางไว้ตรงนี้ป๊อก นี่เฮ้ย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  เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะแม่งฟันว่ะ เฮ้ยใครว่ากระต่ายไม่กระจอกเอาตรงเฮ้ยกระต่ายไม่กระจอกนะดูดิเหมือนมันปล่อยน้องปล่อยไข่ไปเห็นปะจริงๆเงี้ยโอ้มันโจมตีเป็นวงกว้างอย่างงี้เว้ยเฮ้ยกระต่ายไม่กระจอกใครบอกกระจอกจริงๆกระต่ายไม่กระจอกเขาเว้ยอันนี้เนี่ยมาดิเดี๋ยวมาดิเนี่ยปล่อยไข่ไปเงี้ยอันนี้โดนเป็นวงกว้างเห็นปะอ่ะลองเอาไอ้นี่กัน jetpack จะเป็นไง jetpack ครับผมนี่ jetpack มันลอยเว้ยเฮ้ยลอยแล้วก็แบบเหมือนพุ่งเข้าไปอย่างเงี้ย ปุ้มปุ้มต่อย jetpack โคตรตึงครับผมนะเฮ้ยไม่กระจอกนะเนี่ยอ่ะสองตัวเนี้ยไม่กระจอกถ้าพูดตรงๆนะเดี๋ยวดูดิอันนี้ผมเล่นแบบ hard เลยนะเล่นแบบยากเลยนะเอาตรงๆท่านผู้ชมนะครับแล้วต่อไปเป็นตัวอะไร Egg Launcher Camera โอ้โห egg เหรอ launcher เหรอไม่เห็นมีตรงไหล่ตรงไหล่มันต้องมีปืนไม่ใช่เหรอไม่เห็นมีเลยวะอ่ะเดี๋ยวผมไว้ตรงนี้เลยแล้วกันมาละตรงนี้เดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมแล้วโป้งเข้ามาไม่ทำไมทำอย่างเงี้ยกู1,500เลย cooldown 2อะต้องรออัปเกรดเหรอถึงจะสามารถที่จะมีไหลมีเครื่องยิงตรงไหล่ได้ cooldown มันก็จะเป็นลบ 0.5 นะครับทำให้เร็วขึ้นเลยแหละนี่เอ้าละถ้าตัวนี้ได้มาอัพรู้เรื่องออกตอนนี้ไม่โยนไข่ใส่เห็นปะเนี่ยปลาไข่ใส่เฮ้ยไอเด็ดไอห้องน้ำตัวนี้มาโดนครับผมนะโอ้โหไอนี่โกงมากมันลอยได้ jetpack อ่ะโอ้ถ้าตัวเนี้ยโอ้โหยักษ์ครับผมนะไททันยักษ์โลกีครับผมนะเป็นอัปเกรด Titan Cameraman นะครับผมนะถ้าสร้างมาก็คือจะเป็นแค่ Cameraman ก่อนแล้วต้องกดอัปเกรดถึงจะกลายเป็นอัปเกรด Titan Cameraman นะครับโอเคแล้วก็เลี้ยวโอ้ยตัวยักษ์อย่างนี้ก็โดน1อยู่2,500นะกว่าจะสร้างได้ก็พักใหญ่นะครับผมนะ damage 1,500ไม่น่ามีทางแพ้ถ้าสร้างสองตัวนี้ได้ผมว่ายังก็ไม่แพ้นะโอ้ยอันนี้อัพได้600อัพก่อนดีกว่าไหมปุ๊บอัพก่อนละกันนะผมอัพไปก่อนละกัน600เอาถูกๆก่อนแต่อุ้ยโคตรเท่ถือมีดด้วยตอนแรกผมคิดว่าไอ้น้ำเขียวๆมันไหลออกจากมีดนะไม่ใช่มันออกจากหลัง jetpack เห็นปะโหแป๊บเดียว10 wave โคตรง่ายโคตรมันครับผมโคตรผมก็เป็นคนอันตรายอันนี้อัปเกรดเท่าไหร่อัปเกรด150เป็นไงอัปเกรดเลยอัปเกรดอีกต่อไปก็คือ cooldown โอ้ตอนนี้ cooldown 1ครับผมนะทำไมถึงมัน cooldown ลดลงวะแต่ว่าได้แลกกับ damage มากขึ้นแล้วก็ range ที่ไกลขึ้นเหรอเนี่ย range เพิ่ม5เลยนะแต่เนี้ยอันนี้คือโกงอยู่แล้วอะตอนเนี้ยบอสเฮ้ยบอสมาลืมดูบอสเฮ้ยบอสน่าจะรอดว่ะดูทรงละไม่เป็นไรอัปเกรดตัวนี้ไปก่อน1,500โป่งเข้ามาไอ้ jetpack จริงละอ๋อยิงไข่อ๋อ jetpack คือไอ egg launcher ก็คือยิงไข่ผมคิดว่ามันไม่นี่ไว้คิดว่ายิงปืนกลขอโทษเลยนะเอาตรงไม่น่าตีบอสตายว่ะต้องอย่างน้อยต้องมีอัปเกรดไททัน1ตัวอู้300 damage เองก็น้อยมาก300 damage อะแต่ cooldown เดียวไงนึกออกไหมโอเคลองดูมา3 2 1วางนี่เลยป๊อกเข้ามาโอ้จีอันนี้จีโอ้ยเร็วเร็วอุ้ยโอ้ยโอ้โหมันจีเว้ยท่านผู้ชมถึงแม้จะ300แค่300 damage นะแต่ว่า cooldown มันเร็วเห็นป่ะโอ้โหเอาลองวัดกับบอสดูต่อไปอัพ1,000เดี๋ยวผมอัพเป็นตัวนี้ก่อนแหละเฮ้ยมันไม่เข้ามาเป็นปรสิต parasite ทำให้ตัวนี้หลับชิบหายละอย่างน้อยก็ขอบอสไททันก่อนละกันเพิ่ม500 damage อุ้ยถ้าเพิ่มไปก็คือแค่200 damage เองก็น้อยมากเลยท่านผู้ชมจีอุ้ยจีไม่ทันนะเหมือนจะไม่ทันนะเนี่ยพูดตรงเฮ้ยทันโอ้ทันลืมไปว่ามีตัวนี้อยู่2ตัวนี้อยู่อุ้ยตัวนี้3,000 damage โอเคไหวทางนั้นอะผมลืมไปว่า launcher มันแรงนะครับผมโอเค1,100ปุ๊บอัปเกรดละเอ้ามาแล้วเฮ้ยโคตรเท่มีกล้องเพิ่มมานะนี่นะโคตรไกลแล้วเนี่ยครับผมนะจีได้ไกลมากนะครับผมถ้าได้2ตัวน่าจะรับมือไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี้จะแพทอาจจะนะอาจจะต้องขายทิ้งดูทรงแล้วเดี๋ยวผมต้องเอาไอ้เจ้ากระต่ายน้อยมายืนแทนนะครับผมไม่น้อยหรอกมันคือกระต่ายน้อยน้อยบ้านป้าตัวขนาดนี้น้อยไปละ บอกกระต่ายน้อยกูถอยคำพูดเลยฮะนะครับผมนะผมก็จะวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะมันโจมตีอย่างนี้ถึงอันนี้ 2,500 อัปเกรดได้เร็วอยู่เร็วอยู่นะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็ 4,000 จะบวก damage ขึ้นไป 4,500 อันนี้แรงแล้วก็ cooldown ลบอีก 0.5 โอเคกลายเป็น1วิยิง1วิแตกอ่ะอาจจะ 4,000 ก่อนหรือ 2,500 ก่อนเอา 2,500 ก่อนแล้วกันเพราะเพิ่มแรงด้วยนะครับผมนะโอเคไม่มีอะไรเพิ่มใช่ไหมอันนี้จีไปได้ทันผมว่าทันอันนี้ 50,000 ทันอยู่ครับผม Giant Gas Toilet อันนี้ก็คือตอนแรกยังไม่สวมแว่นและโดนไททันทีวีแบบ ทำให้แบบกดชักโครกตัวเองตายไปเลยนะตอนนั้นโหดมากนะเดือดมากโอ้โหถ้ามีเยอะขนาดนี้จะไหววะบอส toilet ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอาจจะสร้างตัวนี้ 1,500 มารอละเพราะ cooldown 0.5 มันเร็วไง 1,500 แบบรัวๆก็น่าจะแรงมากนะครับผมตัวนี้อัปเกรดที่ 1,600 อ่ะอัปเกรดไปก่อนแล้วกันนะเอานี้แล้วกันเอาไททันดับบิดแล้วกันนะครับผมนะเป็น Godly Mess Bunny Titan นะครับผมนะรัวไปเฮ้ยไหวโอเคบันนี่มาไททันมาแล้วครับผมนะ3 2 1วางตรงนี้แล้วกันป๊อกเข้าไปโอ้โหอุ้ยจีเหมือนกัน ยากอะยากที่ชนะกูได้บอกแค่นี้กูจี การเสกก็การเสกครับผมนะอ๋อ Titan jetpack เหรอ jetpack โดนกูจีเรียบร้อยอุ้ยเอาว่ะ อู้มันจีถึงตรงนี้เลยเอาง่ายๆก็คือใครเดินมาตรงนี้ก็โดนจีเหมือนกันครับแต่ถ้าหากว่าอัพอีกก็ไม่เพิ่มแรงแล้วว่ะแรงไม่เพิ่มแล้วว่ะคุณผู้ชมแต่นี้ยังเพิ่มแรง10อยู่โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือเพิ่มระยะอยู่โอเคยังจีอยู่จีอยู่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ๋อมันสามารถเปิดนี้ได้เว้ยอ๋อ20วิอ๋อ cooldown 20วิเหรอ มันหมายความว่าไงไม่รู้นะ Yellow Circle ครับผมนะทำให้แบบยิงได้ไกลขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมนะเอาไปปุ้มเอาอ๋อนี่เพิ่มแรงได้ถ้าอีก 6,000ครับผมนะเอาดีจีระยะไกลครับผมนะอันนี้ 2,000 โป้งครับผมนะเอ้า 2,000 แต่ cooldown เร็วไงแลกกับ cooldown เร็วไงโอ้โหเอาดิเอาดิเดินมาดิเดินมาดิ เอาดิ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 ทันนะวะบอส toilet เยอะเหรอบอส toilet เยอะเหรอกูจีครับกูจีครับมาดิมาดิครั้งแรกกูต้องชนะเว้ยกูต้องได้รับชัยชนะเว้ยภารกิจลูลูทีมของคุณได้รับจิปาถะครับผมนะ6,000ต่อไปอัพ 6,000 โอ้โห damage กูเพิ่มขึ้นเอาดิ มาดิไททัน 3,000 อัพก่อนต้มเข้ามาโอ้โห max แล้ว 3,000 แล้วครับผมนะอัปเกรด Titan Cameraman จีครับผมนะโอ้ยจีครับจีครับจีครับโอ้ยิงครับยิงครับโอ้จีครับจีครับผมนะจีโคตรเท่ครับผมนะ มันยิง ฆ่าปรสิตให้ด้วยครับผมนะโอ้ยเดิมตรงนี้แย่ครับผมนะท่านผู้ชมอุ้ย800น่าจะไม่ต้องใช้แล้วท่านผู้ชมดูทรงละอุ้ยถ้าอัพอันนี้อีกตัวแล้ววะอุ้ยถ้าเอาบันนี่มาวางแทนตัวนี้ดีกว่าผมว่านะบันนี่อาจจะน้อยแต่บันนี่มันโจมตีเป็นหมู่คณะนี่พอไหมทำให้แบบว่าเก็บตัวเล็กได้เร็วขึ้นโอเคผมขายนี่กันปกแล้วผมก็เอาบันนี่มาไว้ยืนแล้วกันครับผมนะโป้งเข้ามาโอเคแล้วเราอัพเกรดบันนี่โป้งเข้ามาเห็นไหมอัพเกรดบันนี่แล้วรู้สึกว่าเลือดมันตัดกำลังให้ตัดกำลังพวกนี้ให้ได้ครับผมโอเคบันนี่วางไว้ตรงนี้อีกตัวแล้วกันครับผมเพื่อความปลอดภัยชิปอันนี้ผมวางมั่วนะเอาตรงวางแบบว่าด้นสดอะไม่เคยดูนะไม่เคยดูแล้วก็วางมั่วๆเองนะครับผมนะแล้วก็วางตามกับคนที่ทาชิมากิผมก็วางเห็นเขาวางในแนวนี้ผมก็วางบ้างนะครับผมนะแต่พี่ก็ไปวางตรงนี้ไว้ตอนนั้นนะผมจำได้เขาสร้างซันต้าตรงนี้ไว้ก่อนเลยแต่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้วางตรงเพราะก่อนหน้านี้จำได้ว่ามันจะเป็นแมปแบบว่าขาวๆโพลนๆไม่มีเมืองอะไรเงี้ยอันนี้เมืองสวยมากเลยครับผู้ชมนะ จี้เข้าไปครับผมนะเดินมาเดินมาเอาดิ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 ยิงโคตรอุ้ยเฮียไกลขนาดนั้นเลยเหรอโหยิงโคตรไกลอ่ะ6,000ต่อไปอัปเกรดไป6,000ยังอัปเกรดได้อีกเหรอตอนแรกนึกว่าอัปเกรดไม่ได้แล้วนะผมอันนี้ก็6,000เหมือนกันเอาอันนี้ก่อนละกันนี่ถ้าหากว่ากดไปจะเป็นไง All troops inside the yellow circle จะ cooldown ลดลงอาจจะลองดูเดินเข้ามาหมดนี่ผมจะไอ้นี่ให้กดใช้นะถ้าเดินเข้ามาหมดนะผมจะกดใช้ครับผมนะโอเค กดปั๊บผมโอ้เข้ามายังไงยังไง กดแล้วเป็นไงอ่ะอ๋อแม่งอยู่ใครอยู่ระยะคือแตกหมดครับผมนะอ๋อโอ้โหมันใครอยู่ระยะคือเพิ่ม damage แล้วแตกหมดครับผมนะเห็นไหมดูดิแต่ละตัวแม่งคึกหมดอ่ะโอ้บันได้บันนี่ไปอ่ะคึกก็ยิงแรงว่าดูดิเห็นปะนี่ได้รับออร่าใช่ไหมท่านผู้ชมถูกบ้างไหม25% นะครับผมนะ ใช่ไหมลองบอกหน่อยนะว่าแปลว่าอะไรถ้าแปลไม่ออก6,000 up ไปก่อนแล้วกันตุ้มเข้ามาต่อไป 15,000 up 15,000รู้เรื่องครับผมนะโอ้เห็นปะพอมีบันนี่แล้วรู้สึกว่ามันเก็บตัวเล็กได้เร็วเว้ยมันต้องมีตัวอย่างน้อยต้องมีตัวยิงกระจายคิดถูกจริงๆครับผมท่านผู้ชมพุ่งเข้ามาเอ้ยอันนี้เพิ่มแรงไหมเพิ่มอุ้ยยัง up ได้อีกเหรอโอ้ยยัง up ได้อีกงี้กูไม่มีทางแพ้อะกูพูดเลยอ่ะกูสามารถเล่นแบบระดับขวาสุดได้เลยนะเอาจริงๆนะผมนะโอเคตอนนี้ก็มาต่อครับผมนะโอ้ยตัวนี้หมุนทำเหี้ยอะไรวะนะไอ้วาคาเฮมน่ะเอาผมนะหมุนทำไมวะนะจาจูมาให้กำลังใจแบบบ้าเหรอคะเหรอคะให้กำลังใจแบบบ้าเหรอคะผมกำลังคลิปหนักอยู่ตอนนี้โอเคผมเอาไททันมันนี่ up ให้เต็มก่อนกันแล้วก็อาจจะต้องสร้างไททันเพิ่มหรือเปล่าครับผมนะไม่แน่ใจนะอันนี้เฮ้ยอันนี้คือไททันทีวีอะไรอ่ะมันคือทีวี skibidi Toilet TV Duel Call ครับผมจีเข้าไปครับผมอุ้ยจีได้ไกลขนาดนั้นครับผมนะ เสียงสำเนียงไปแล้วไม่รู้นะครับวันนี้และแรงลบอีก5นะแต่แลกกับ damage โป้งเข้าไปครับผมอุ้ยจีแบบหมู่คณะโอ้โหสลับจีมั่วครับจีแบบไม่รู้จะจีใครก่อนครับผมนะไททันกูมึนหัวไปแล้วครับอะไรผมนะอันนี้ตายบันนี่ว่า 15,000ต่อไป up ได้ครับผมนะอันนี้บันนี่ทำงานหรือว่าอัปเกรดไททันทำงานวะเนี่ยท่านผู้ชม มีสิทธิ์แพ้นะผู้ชมมีสิทธิ์แพ้สูงนะมาขนาดนี้ไททันก็อย่างน้อยก็แบบเลื่อนรถไปก่อนนะพอเลื่อนรถไปก่อนแล้ววนมาโดนต่ออีกรอบนะครับผมนะอีก10,000อีก8 wave ครับผมโอ้ย mutant สุด 2.0 เหรอเย่ก็เต้ครับผมนะ mutant เอาจัดอุ้ย rocket นะโหดว่ะมีตัวที่จะทำให้เราสามารถโซโล่เขาได้ไหมอะไรเงี้ยท่านผู้ชมผมอยากรู้นะ10,000จะได้แล้วท่านผู้ชมมาแล้วครับผมเพิ่มแรงไปตุ้มเข้ามาโอ้โหแรงขนาดนี้ยิงจูดจูดครับผมนะจูดครับผมนะมีแค่ 5,000โอเคเดี๋ยวผมต้องกดใช้ละ yellow circle ตุ้มกดใช้แล้วครับผมนะโอ้โหดูร้อนดูร้อนโอ้โห โคตรโหดโอ้ดูดูดูครับเกาแหลกเกาแหลกครับผมเกาแหลกครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยชาล็อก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 ยิงลงยิงปืนมาไหวด้วย แล้วก็จีโอ้โหเหนื่อยว่ะโคตรบันครับผมนะเหมือนกระต่ายไม่ค่อยช่วยแล้วเอาง่ายๆก็คือต้องเป็นไททันนะถึงจะเล่นใน wave เนี้ยผ่านคือต้องอย่างน้อยต้องมีตัว mythic ไว้จากที่ผมคิดนะเอาตรงก็เดี๋ยวรอบหน้าเอาคิริโตะมาเล่นใครอยากให้เอาคิริโตะมาเล่นนะก็ผมบอกได้แล้ววันนี้อันนี้ก็คือจะได้ cooldown ลดลงด้วยนะครับแล้วก็ได้ rank เพิ่มนะครับผมนะแล้วก็ได้เป็นเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นแต่เนี้ยก็คือจะได้เป็น damage เป็นตัวแบกเลยอะอย่างน้อยถ้า up ตัวไหนไปตัวนั้นจะเป็นตัวแบกนึกออกไหมโอ้ยอันนี้มันเป็นปรสิตเว้ยอ๋อมันจะระเบิดใส่ครับผมระวังนะโอ้ rocket มาครับผมนะอันนี้ตัวนี้มาอีกครับผมไหนดูไททันหมุนหมุนขี่มั่วหมดอะตีมั่วหมดนึกออกไหมอันนี้ก็ 15,000 up ไปเลยตุ้มเข้ามาโอ้ โอ้ยบาสุก้าโลกีครับผมนะค้อนก็พูดผิดครับผมนะถือค้อนในนั้นอัปเกรดตันจะมีค้อนบุ้มบุ้มโอ้โหนะโหดมากครับผมนะนี่อุ้ม max ละ9,800 damage 9,800นี่คือ max สุดเลยใช่ไหมครับผมนะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหค้อนแล้วโยนขี้โยนอะไรโยนไปหมดกี่โยนขี้ไปหมดตอนนี้ครับผมนะบุ้ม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 โอ้ว้าวอ่ะต่อไปนี้15,000 15,000ก็คือเร็วเลยอะถ้าเป็นบันนี่ตอนนี้ก็กีกีกีกระจายครับผมนะมากูน่าจะชนะก่อนที่จะอัพบันนี่นะท่านผู้ชมตัวทรงละชนะก่อนอัพบันนี่แน่นอนครับผมนะตัวนี้หูตัวนี้6,000ยังไม่อัพเลยโป้งอัพไปเลยตันยังครับผมนะจุบเอา damage 12,000คือแรงสุดอะนะครับผมนะ cooldown 1ไงอุ้ยเจอบอสเลย803,000ว่ะโอ้โหเอาว่ะจีแมนมาว่ะผู้ชมบอสไทยได้3.0ครับผมนะจีเหลี่ยมมาจีแมนมาครับผมนะ skibidi Toilet ปีครับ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 ผมปีครับโอ้จีแมนเอาไม่อยู่จีแมนไม่อยู่จีแมนเวอร์ชันอัปเกรด6กระบอกครับผมนะปืนกล6กระบอกปืนบาสก้า6กระบอกแตกครับผมโอ้โห400ตาเดียวได้800เงินครับผมนะกับไข่อิตาเอกอีก100ไข่เลยนะครับผมนะโอเคกับล็อบบี้เลยตอนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูตรงนี้คือได้เวลหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อได้เวลก็คือเราต้องเล่นเว้ยท่านผู้ชมนึกออกปะเราต้องเล่นไปเล่นไปแล้วคือมันจะได้เป็น tier ได้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะนะอยากให้ผมทำอะไรในเกม Roblox map Toilet Tower Defense สามารถที่คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนเดี๋ยวผมต้องขอตัวขออนุญาตไปฟาร์มให้ตัวเองตึงๆก่อนนะครับผมตอนนี้ก็พูดได้เลยว่าตัวยังไม่ตึงนะครับผมนะคือง่ายๆอย่างน้อยเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยมาเนี่ยคือผมจะต้องได้เป็นกล่องบันนี่เนี่ยครบแล้วนะครับผมไอ้นี่ก็คือ tier ต้องครบแล้วต้องได้เป็นไททันบันนี่คาร์บาแมนตัวนี้แล้วนะครับขอคนละไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมอยากให้ผมทำอะไรอีกในแบบนี้อีกอยากให้ผมกลับมาทำแบบนี้อีกเยอะๆอีกก็คอมเมนต์ได้เลยอยากให้ทำแบบไหนแบบอะไรเกมอะไรแจกไก่ตันแจกอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับผมนะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับและทุกกำลังใจสิ่งสำคัญเลยขอบคุณจากใจจริงบ๊ายบายครับ ไลค์จ้า